สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆบันทึกรายชื่อผู้ติดต่อลงในแอป Nextto นะคะ โจทย์ตัวอย่างบันทึกรายชื่อผู้ติดต่อ ชื่อกิจการบริษัทเดลิโก้จำกัด โค้ด ซี สอง เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด เก้า สี่ หก ห้า หก สอง รหัสสาขา ศูนย์ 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 ที่อยู่เลขที่ สามแปดเจ็ด ถนนสุขสวัสดิ์ ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ เลขไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองเก้าศูนย์ โทร ศูนย์สอง เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าหกสามสอง แฟกซ์ ศูนย์สอง เจ็ดสี่หนึ่ง เก้าหกสามสี่ เมื่อเพื่อนๆกดเข้าแอป Nextto แล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ ให้เพื่อนๆกดที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายค่ะ จากนั้นเลื่อนลงไปที่ฐานข้อมูลค่ะ กดที่สมุดรายชื่อค่ะ จากนั้นให้กดที่เครื่องหมายบวกที่มุมบนขวาค่ะ แอปพลิเคชันก็จะเด้งหน้าจอประมาณนี้มาให้นะคะ กรอบรูปสีเทาๆก็คือเพื่อนๆสามารถใส่รูปของกิจการคู่ค้าของเราได้ค่ะ เลขผู้เสียภาษีให้เราใช้เลขผู้เสียภาษีของคู่ค้าของเราค่ะ เมื่อเพื่อนๆกรอกเลขผู้เสียภาษีเสร็จแล้ว ให้เลื่อนลงมานิดหนึ่งก็จะเจอเครื่องหมายแว่นขยายค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆกดค่ะ หากกิจการคู่ค้าของเพื่อนๆนั้น ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม แอปพลิเคชันจะดึงข้อมูลจากกรมสรรพากรมาใส่ให้ค่ะ ของเราที่ขึ้น not found เพราะว่าเราได้สมมุติเลขประจำตัวผู้เสียภาษีขึ้นมานะคะ คำนำหน้าให้ใส่คำว่าบริษัทค่ะ แต่หากกิจการคู่ค้าของเพื่อนๆนั้นเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด ก็ให้ใส่ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ รหัสสาขาหากเป็นสำนักงานใหญ่ ก็ใส่เลขศูนย์ห้าตัว หากเป็นสำนักงานย่อย ก็ให้ใส่รหัสสาขาไปค่ะ ชื่อสาขา หากกิจการคู่ค้าของเพื่อนๆนั้นมีชื่อสาขา ก็ให้ใส่ลงไปนะคะ แต่หากเป็นสำนักงานใหญ่ก็ให้ใส่สำนักงานใหญ่ไปค่ะ โค้ด ก็ให้เพื่อนๆใส่โค้ดที่เพื่อนๆได้กำหนดใช้ในกิจการนะคะ ชื่อคู่ค้าให้ใส่ชื่อของกิจการคู่ค้าลงไปค่ะ Contact person ถ้ามีก็ให้ใส่ ถ้าไม่มีก็สามารถเว้นว่างได้ค่ะ ที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ก็ให้ใส่ที่อยู่ที่ตั้งของกิจการคู่ค้านะคะ โทรก็ให้ใส่เบอร์โทรของกิจการคู่ค้าลงไปค่ะ แฟกซ์ก็เช่นกันค่ะ อีเมล หากเพื่อนๆมีอีเมลของกิจการคู่ค้าก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเป็นลูกค้าหรือเป็นผู้ขายนะคะ หากกิจการคู่ค้าที่เพื่อนๆได้ลงข้อมูลข้างต้นนั้นเป็นทั้งคู่ก็ให้ติ๊กทั้งคู่ค่ะ แต่หากเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ติ๊กแค่อย่างเดียวค่ะ เมื่อเพื่อนๆกรอกข้อมูลเสร็จแล้วให้เช็คความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะ หากข้อมูลทั้งหมดที่กรอกไปถูกต้องให้คลิกที่มุมบนขวาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ